บทที่ เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์หนึ่ง ในฐานะผู้ใหญ่เพียงคนเดียวในหมู่วัยรุ่น บรูซ บราวน์โกรธจัดมาก สิบแปด ปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยเผชิญกับความอัปยศอดสูที่รุนแรงเช่นนี้มาก่อน ไม่เพียงแต่ในยามกลางวันแสกๆเท่านั้นแต่ยังรวมถึงต่อหน้าเพื่อนอันธพาลของเขาด้วย ราวกับภาพลักษณ์ความโหดเหี้ยมและสถานะในยมโลกที่เขาสั่งสมมาอย่างยากลำบากถูกทำลายลงทันที ความโกรธได้พรากสติสัมปชัญญะของเขาไปอย่างสิ้นเชิง เขาปฏิเสธที่จะเชื่อว่าชายตรงหน้าของเขานั้นแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งจนเขาไม่อาจที่จะท้าทายได้ เขาไม่ได้คิดว่าพลังของเขาเองคงยังไม่แข็งแกร่งพอ และหัวใจของเขายังไม่น่าจะโหดร้ายพอ เมื่อคิดเช่นนี้เขากัดฟันและใช้พลังทั้งหมดฟาดไม้เบสบอลอีกครั้ง ฟาดเข้าไปที่หัวของเย่เฉินคราวนี้บรูซ บราวน์มีเจตนาฆ่าเย่เฉินมากเขาไม่อยากจากไปอย่างนี้เมื่อคิดถึงผลที่ตามมา เขาเพียงต้องการระบายความโกรธอันรุนแรงและฟื้นฟูภาพลักษณ์ที่บอบช้ำ เด็กๆ ที่อยู่ใกล้เคียงต่างตกตะลึงพวกเขาทุกคนเคยเล่นเบสบอลและรู้ถึงผลกระทบอันร้ายแรงของไม้เบสบอล พวกเขาทุกคนเห็นแล้วว่าหากบรูซ บราวน์ตีศีรษะมนุษย์ธรรมดาด้วยไม้เบสบอลนั้น กะโหลกศีรษะของเขาคงจะแตกกระจาย หรืออาจถึงขั้นสมองแตกกระจายแม้จะป้องกันด้วยมือเปล่า มันก็ไม่ใช่แค่กระดูกหักฝ่ามือและแขนของเขาก็คงแหลกสลายไปทั้งหมด แรงเหวี่ยงอันทรงพลังและเสียงหวีดหวิวของไม้เบสบอลพุ่งเข้าใส่ศีรษะของเย่เฉิน นักเรียนรุ่นน้องสองคนไม่กล้าแม้แต่จะมองดู แม้จะกลัวว่าเขาจะถูกฆ่าตายก็ตาม แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้รับโทษหนักหน่วงใดๆจากการไปสถานีตำรวจครั้งก่อนๆ แต่หากมีคดีฆาตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง ผู้ปกครองของพวกเขาคงไม่ปล่อยพวกเขาไปง่ายๆแน่ ทุกคนต่างประหลาดใจที่เย่เฉินยกมือขึ้นจับไม้เบสบอลแน่นอีกครั้ง แม้ปลายไม้จะอยู่ห่างจากหน้าผากของเย่เฉินเพียงครึ่งเซนติเมตร ไม้เบสบอลก็ยังไม่สามารถทำร้ายเขาได้ บรูซ บราวน์ไม่เข้าใจแม้แขนของเขาจะรู้สึกเหมือนจะหัก แต่เขาก็ไม่ได้แม้แต่จะร้องออกมา เขาจ้องมองเย่เฉินราวกับเห็นเป็นมนุษย์ต่างดาว ร่างกายของเขามึนงงไปหมดเย่เฉินจึงยื่นไม้เบสบอลให้บรูซ บราวน์จ้องมองเขาอย่างเย็นชาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า อย่ารังแกคนไร้อาวุธและซื่อสัตย์พวกนั้นอีกเลย เจ้าต้องจดจำความโกรธที่เจ้าเพิ่งเผชิญนี้อยู่เสมอ จงจดจำความคิดที่บุ่มบ่ามอและบุ่มบ่ามอนี้ไว้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าต้องใช้ความคิดและอารมณ์นั้นต่อสู้กับคนที่เลวร้ายที่สุด โหดเหี้ยมที่สุดและน่าสาปแช่งที่สุดในเมืองนี้ ต่อจากนี้เจ้าถึงจะแทนที่พวกเขาได้ เจ้าเข้าใจไหม ขณะที่เขาพูดเย่เฉินผสานพลังวิญญาณเข้ากับน้ำเสียง ส่งคำแนะนำทางจิตวิทยาอันทรงพลังไปยังบรูซ บราวน์คำแนะนำของเย่เฉินเปรียบเสมือนตราที่เผาไหม้ลึกลงไปในจิตวิญญาณของบรูซ บราวน์ด้วยพลังวิญญาณเป็นรอยแผลที่เขาจะไม่มีวันสัมผัสหรือสลัดออกได้ เหตุผลที่เย่เฉินให้คำแนะนำทางจิตวิทยานี้แก่เขาคือการลงโทษเขาจากการกระทำของเขา โดยใช้สุภาษิตจีนโบราณที่ว่า ความชั่วจะถูกลงโทษด้วยความชั่ว วัยรุ่นอย่างบรูซ บราวน์ไม่มีความเมตตาในจิตใจเลย เขาเกิดมาไม่ดีคล้ายกับวัยรุ่นที่ยุยงให้เด็กคนอื่นกระโดดตึก และหลอกเด็กอายุต่ำกว่าสิบขวบให้กลับบ้านไปฆ่า แม้จะไม่มีสัญญาณทางจิตวิทยาใดๆเขาก็ยังมีเจตนาฆ่าอยู่ในจิตใจออยู่แล้ว นี่พิสูจน์ว่าจิตใจของเขาเน่าเฟะถึงแก่น เกินกว่าจะไถ่ถอนได้เหตุผลที่เขายังไม่ฆ่าใครไม่ใช่เพราะเขาไม่เลวพอ หากเพียงเพราะเขายังไม่เคยพบเจอกับสิ่งที่จะกระตุ้นเจตนาฆ่าของเขา หากเขาพบเจอเขาจะฆ่าโดยไม่ลังเลการปล่อยคนแบบนี้กลับคืนสู่สังคมถือเป็นภัยคุกคามร้ายแรง แต่เย่เฉินผู้ซึ่งประกาศตนเป็นสุภาพบุรุษ กลับไม่ต้องการหรือรังเกียจที่จะลงมือกับชายหนุ่มเช่นนี้ การให้สัญญาณทางจิตวิทยาแก่เขาจะช่วยยับยั้งไม่ให้เขากลั่นแกล้งคนซื่อสัตย์อย่างโจ่งแจ้งอีก และเปิดโอกาสให้เขาเลือกคนร้ายได้เอง หากเขาลงโทษคนร้ายคนอื่นที่เลว นั่นถือเป็นการไถ่ถอนหากเขาถูกลงโทษโดยคนร้ายเหล่านั้น นั่นจะเป็นชะตากรรมที่เขาสมควรได้รับ ไม่ว่าจะอย่างไร มันก็เป็นสิ่งที่ดีการใช้คำพูดและการกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าของเย่เฉินเพื่อยั่วยุเขาคือการบังคับให้เขาต้องประสบกับภาวะวิตกกังวลนั้นด้วยตัวเอง หากเขาไม่เคยประสบกับมันมาก่อนแม้แต่คำใบ้ทางจิตวิทยาเพียงอย่างเดียวก็คงไร้ประโยชน์ แต่การกระตุ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วที่เขาเพิ่งประสบมานั้นกลับทำให้เขารู้สึกถึงความปรารถนาที่จะฆ่าอย่างแม่นยำ ณ จุดนี้ประกอบกับสัญญาณทางจิตวิทยาที่กระตุ้นให้เขาต่อสู้กับสิ่งที่เลวร้ายที่สุด โหดเหี้ยมที่สุดและสมควรแก่ความตายที่สุดเขาถึงสามารถค้นพบสภาวะนั้นได้ในทันที อย่างที่คาดไว้ดวงตาของบรูซ บราวน์แดงกำกำปั้นกำแน่นจนเส้นเลือดปูดโปนออกมาจากแขน คอและหน้าผากเขากัดฟันพูดอย่างอาฆาตแค้นว่า ข้าเข้าใจแล้ว เย่เฉินหันไปชี้ที่บรูซ บราวน์ถามเด็กๆว่า เขาเป็นเจ้านายของพวกเจ้าหรือ พวกเขาพยักหน้าด้วยความตื่นตระหนก เย่เฉินกล่าวด้วยความพึงพอใจว่า ดีมากเจ้าต้องจำไว้นะในแง่หนึ่งเจ้าต้องฟังเจ้านายของเจ้าและทำตามที่เขาบอก และในอีกแง่หนึ่งเจ้าต้องเรียนรู้จากเจ้านายของเจ้าและทำตามแบบอย่างของเขา พวกเจ้าเข้าใจไหม หลายคนตื่นเต้นขึ้นมาทันทีและตะโกนว่า ข้าเข้าใจแล้ว เย่เฉินยิ้มและพยักหน้า ดีมากสุดท้ายนี้จำไว้นะเราไม่เคยเจอกันมาก่อนอีก ห้า นาทีบรูซบราวน์จะเริ่มคิดได้ว่าใครคือคนที่โหดเหี้ยมและเลวที่สุดในละแวกนั้น แล้วลงมือปฏิบัติเข้าใจไหม บรูซบราวน์นำกลุ่มชายหนุ่มพูดพร้อมกันเสียงดัง เข้าใจแล้ว เย่เฉินยิ้มก่อนจะหันหลังเดินจากไปโดยไม่พูดอะไรอีก เมื่อเย่เฉินกลับมาที่รถ ชายหนุ่มเหล่านั้นยังคงยืนตะลึงงัน หงหวู่และเฉินซือค่ายต่างงุนงงเมื่อเห็นเขากลับมา หงหวู่ใจร้อนอดไม่ได้ที่จะถาม อาจารย์เย่ไอ้สารเลวนั่นตีท่านด้วยไม้เบสบอลตั้งหลายที ทำไมท่านไม่ทำอะไรเขาเลยเขาน่าจะอายุเกิน สิบแปด แล้วไม่ใช่เหรอ เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ถึงเขาจะอายุ สิบแปด แล้วเขาก็ยังเป็นเด็กอยู่การต่อสู้กับเขา ไม่ต้องพูดถึงว่าแค่ใช้กำลังสักหน่อยก็ฆ่าเขาได้แล้ว มันจะทำให้ข้าตกชั้นเปล่าๆ รอดูเถอะใครสักคนจะจัดการเขาแทนเหยื่อพวกนั้น ในทางจิตวิทยาที่เย่เฉินมอบให้บรูซ บราวน์คือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุดในการเพิ่มเลเวลและต่อสู้กับมอนสเตอร์ แม้ว่าเขาจะสามารถสร้างและพัฒนาสถานะของตนเองในพื้นที่ได้ด้วยชัยชนะเพียงไม่กี่ครั้ง แต่ก็ยังมีเป้าหมายที่แข็งแกร่งกว่าจะต้องรอเขาอยู่ข้างหน้า ดังนั้นมันจึงเหมือนกับการนำบรูซบราวน์ไปเล่นพนันที่เขาสามารถทุ่มสุดตัวได้ เขาอาจจะชนะไม่กี่รอบแต่ไม่สามารถชนะได้ไปตลอดยิ่งไปกว่านั้นเขายังแพ้ได้เพียงแค่ครั้งเดียว